คูณสี่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ผม yewbin สายซิ่ง Channel นะครับ โอเคนะ หลังจากที่เราหายไปนานหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ คูณธรรมดาคูณสองคูณสี่ก็ถ้าเจอในเซเว่นก็เดี๋ยวก็จะซื้อมานะครับผมโอเค
อะไรเราวันนี้เราจะมากิน
เออ เราจะมากินนั่นแหละเออ เนี่ย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อกันเลยนะครับโอเคนะช่วงนี้ก็อาจจะแบบเบอร์ๆหน่อยนี่ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับ โอเคนะไปเดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อนเลยนะครับ let's go โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับคูณสี่นะโอเค ตอนนี้ผมก็ใส่หมวกกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อกันเลยนะ ดูดิมันมันจะเผ็ดขนาดไหนคูณสี่หรือคูณสองนั่นแหละ ถ้าผมเจอถ้าผมถ้ามันถ้าผมเจออะไรแล้ว เจอเจอหนึ่งในที่ผมพูดอะผมก็จะซื้อมานะครับ แต่ถ้าเจอคูณสี่ก็ซื้อคูณสี่นะครับผม โอเคนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันเลย เดี๋ยวเดินทางก่อนไปหาเซเว่นก่อนนะครับ โอเคนะโอเคไป โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ก็นี่นะมาม่าเผ็ดเกาหลีแป๊บนึงเออคูณสองนะครับผมเราจะมากินคูณสองกันนะ ไม่ได้ซื้อน้ำอะไรมาเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ไปต้มกันเลยนะโอเค นี่นะให้ดูอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะเออน่าใช่แหละใช่แหละ เออเนี่ยมีคูณสองเนี่ยน่าใช่นะ เห็นป่ะเออดู นี่เพิ่งไปขับรถมานะครับผมก็ขอโทษด้วยนะผมไม่ได้อัดคลิปตอนขับตอนขับรถไปนะเพราะว่าแบตกล้องมันหมดพอดีนะผมกดอัดตอนแรกผมกดอัดไปปุ๊บมันก็ดับทันทีเลยนะครับแสดงว่าแบตกล้องผมหมดจริงๆนะโอเค ไปนะครับ วันนี้เราก็จะไม่ได้มากินคนเดียวนะครับผมเรามากินสองคนนะ <laughs> เราไม่ได้กินสองนี่นะครับเรามากิน นี่ครับผมพี่ชายผมนะครับ แต่เขาหล่อน้อยกว่านะครับ ก็ไม่ต้องอิจฉากันนะครับ ก็ <laughs> ก็ไม่ต้องอิจฉากันนะครับผมก็ดูจากลักษณะเขาโครงก็ใครหล่อกันก็เดี๋ยวมาดูกันนะอ่ะพี่ลองมายืนเทียบดิ
มึงไม่ต้องเยี่ยมมึงก็ย่อหน่อยดิ
ใครหล่อกัน เออดูดูดูเออแต่ว่ายังไงผมก็หล่อกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็ผมไม่ได้โม้เลยนะไปต้มน้ำกันส่งส่งแล้วไหนพี่ส่งแล้วไหนบอกบอกเขาดิบอกคนดู
หน้าเหวอว่ะ ร้อยเจ็ดสิบครับร้อยเจ็ดสิบ
<laughs> เออปมปมเอาโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปต้มน้ำก่อนโอเคไปต้มน้ำจริงแล้วนี่เราก็วิธีการทำนะครับ
ยากก็ยิงโดนแดงลอง
ก็นี่ครับหม้อเอาอย่างแรกเลยเอาน้ำใส่นะ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ มาม่านี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราตัดอีกทีตอน เดี๋ยวเราตัดอีกทีตอนน้ำเดือดนะครับโอเคไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ ใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็ต้มมา ประมาณห้าถึงสิบนาทีแล้วก็เข้ามาใกล้ตากล้อง โอ้ตากล้องมือใหม่ ก็ขอโทษด้วยนะครับถ้านี่ถ้าเป็นผมนะภาพสวยแล้ว จากหน้าผมแบบว่าอาจจะดูอย่างเงี้ย เออเวลาเวลาเปลี่ยนตากล้องแบบว่าปุ๊บหน้าจะแบบดูเหมือนณเดชน์ทันทีนะครับ เออเคยเห็นซงจุงกิไหมล่ะซงจุงกิที่อยู่ดาราเกาหลีอ่ะ นั่นแหละหน้าผมเหมือนป่ะอ่ะให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง ไงเออไม่ได้หลงตัวเองนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าหลงตัวเองโอเคนะนี่ก็เปิดปิดแก๊สกันนะโอเค แล้วก็ได้เวลาออกมานะนะตอนนี้เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาแกะกันนะ แป๊บนึงน่าจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วนะครับอากาศเมืองไทยกำลังเย็นเฮ้ยมันเอ้า มันต้องใส่นี่ก่อนนี่หว่า <laughs> จัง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 คนอื่นเขาใส่ไอ้ไอ้อุ้ยโห มีพี่
เลือดหมูนะครับเลือดหมูเลือดหมู
ซูมซูมซูมมาใกล้ซูมมาใกล้ซูมมาใกล้ไม่ต้องซูมแล้วไม่ต้องซูมแล้ว หมดละ <laughs> กว่าซูมมาได้ หิวเลยว่ะยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะครับ อุ้ยโอเคนะ แป๊บนึง <laughs> ทำใจกัน โอเคเดี๋ยวก็คนคนคนเนี่ยโซมโซมโซม โซมเข้ามาโซมเข้ามาโซมเข้ามาที่นี่นะ อือหือ เส้นก็เร็วๆนะนะครับเพราะว่าลืมมองลืมจับเวลานะ ของจริงว่ะพี่ หือ โห เออแต่ผมว่ามันไม่น่าเผ็ดหรอกมั้งครับมามาหน้าหน้า เออแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าเผ็ดเท่าไหร่หรอกมั้ง ผมว่ามันว่าไม่น่าเผ็ดเท่าไหร่หรอก ไหนลองชิมดู <laughs> ก็ไม่ค่อยได้หิวเท่าไหร่หรอก นี่ขอลองชิมหน่อย แต่ว่า
นั่นแหละชิมคำเล็กๆก็พอ
เออสี สีสีซูมซูม เออให้มันโฟกัสหน่อย
เฮ้ยเหงื่อหยดลงจานแล้ว
ก็ไม่ค่อย แสบๆนะแสบๆนะแสบๆนะพี่
ไหนพี่ลอง
แป๊บๆขออีกคำหนึ่งดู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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ยแต่มันไม่ค่อยเท่าไหร่มั้งมันมันก็เหมือนกินส้มตำมาแหละ ดูอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง โอ้ยเผ็ดแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยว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 ให้พี่กินกัน โอเค เผ็ดมากเลยนะครับท่านผู้ชม คุย พี่ พี่ผมกินแล้วตากล้องผมกินแล้วแต่เขาไม่ให้ถ่ายนะ ก็ไม่เป็นไร มาถ่ายผมก็ได้คนเดียวก็ได้ เราจะกินให้หมดนะครับ น้ำ <coughs> น้ำไม่ต้องกินแล้วครับ แต่ผมไม่อยากกินน้ำนะ เดี๋ยวกินมาแล้วละแก้วหนึ่ง
ระวังเงยอยู่สักจาน
อืม
เงยอยู่สักจาน เงยอยู่สักจาน
<laughs> เพราะว่ามันเยอะ ทำไมมาดูดิ
ก็
โอเคโอเคไปกินเลย
ไม่เผ็ดนะครับ
ทรมานลิ้นนะพี่ พี่
ไหนไหนสะบัดลิ้นสะบัดสะบัดลิ้นสะบัดลิ้น
<laughs> ไม่ใช่ละ
สะบัดสะบัดลิ้นแล้วมันเผ็ดไหม
เฮ้ยเราต้องกินให้หมดเก็บ <coughs> มันแบบ เออไม่เป็นไรหรอกแค่นี้แค่นี้ไกลหัวใจนะครับอีกรอบหนึ่ง โอ้โห เอ้ยแต่ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเผ็ดนะจริงๆแล้วไปกินต่อกินต่อ กินต่อเรื่อยๆ เออให้พี่มาช่วยกินนะ ทักทาย ดู เออไหนลองม้วนๆดิม้วนๆมันยัดเข้าไปทีเดียวเลยไง ม้วนยากกว่าไม่ต้องม้วนละ ผมไม่กล้ากินแล้วอ่ะ เผ็ดจริง
โอ้ยฮะ
เผ็ดน้ำตาแตกเลยอะ
ความรักความเมตตา
เฮ้ยพี่จะหมดแล้ว อย่างน้อยภารกิจเราก็สำเร็จเป็นหนึ่งอย่างแล้ว วันเนี้ย ดู คำแค่นั้นนะเด็กอนุบาลเรากินกัน นี่นี่นี่ของจริง อาจจะเปื้อนปากหน่อยนะครับ มันเผ็ดจริง โอเคครับเออตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์พูดจริงๆ คูณสองเผ็ดมากครับ กล้องก็แบตหมดอีก กบทั้ง GoPro ทั้งกล้องใหญ่ ถ่ายกล้องมือถือ
ความชัดภาพมันก็จะต่างกันหน่อยนะครับ
สภาพก็จะตายตอน
นะครับ
โอเคโอเค
yewbin จะกินหมดภายในหนึ่งนาทีนะครับผม
อย่างน้อยเราก็ต้องหมดแล้ววันนี้ สี่สิบแปดบาทเงิน เงินทั้งนั้น ไม่ไหว
นี่นะท่านผู้ชมดูครับ น้ำตาครับ ท่านผู้ชมเห็นน้ำตาไหมครับ
ไม่ใช่น้ำตา acting
น้ำยายน้ำยาย
โอเค
น้องนายไปไหนวะ
เมื่อกี้มันมีโอเคครับมาต่อเลย อะไรมีตัดตัดบ่อยๆนะ โอเคนะผม เราต้องอย่าพูดครับยกเข้าไปเลย อ่า อืม
จะหมดแล้วครับ
เริ่มหูน้ำตาไหล พี่เผ็ดจริงว่ะ ได้หมดแล้วเว้ย
เลียจานด้วยเลียจานด้วย เพื่อ entertain คนดู entertain คนดู ยิ้ม entertain คนดู
ต่อเร็ว โอเคครับ ก็หมดแล้วที่เรียบร้อยนะ ก็เห็ดเกาหลีคูณสองนะครับ ลิ้นผมอาจจะไปนะช่วงนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย ผมทำเพื่อคนดูนะ อย่าลืมกดไลค์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้
กดไลค์แล้วนะครับทีเดียวพอกดไลค์ทีเดียวพอกดติดตามแล้วนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าถ้า ถ้าถึงหนึ่งร้อยไลค์นะ หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวคูณสี่
เยอะไป ห้าสิบไลค์บองห้าสิบไลค์
อืมหนึ่งร้อยไลค์ <coughs> ไม่ไหวแล้วขอหนึ่งหนึ่งร้อยไลค์นะครับถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ก็เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อคูณสี่นะครับผมโอเค
กินกล่อง